ในวงจรขยายแบบไม่กลับเฟสนะจากรูป เราก็จะรู้ได้ละว่า ตอนนี้เรามีตัวต้านทานแค่ 2 ตัว มี RI แล้วก็ RF นะ ต่อที่ขาลบ RI เนี่ยจะต่อลงกราวเนาะ RF จะต่อที่ขาลบ แล้วก็ไปหา output ก็จะกลายเป็น V out เนาะ ในวงจรนี้นะจะเรียกว่าวงจรขยายแบบกลับเฟสนะครับชื่อภาษาอังกฤษของมัน non แบบไม่กลับเฟสนะ non inverting amp นี่แบบนี้เป็น non inverting amplifier นะ อัตราการขยายของมัน จะแตกต่างจากวงจรขยายแบบกลับเฟสนะ เดี๋ยวดูสมการ ลักษณะของมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวเขียนให้นะลักษณะวงจร เดี๋ยวนะโทรศัพท์เป็นไร ลักษณะของวงจรนะ RF เป็น ตัวต้านทาน นะว่าไง ใครยกมือเมื่อกี้ กุมภาเหรอเดี๋ยวเช็คชื่ออีกรอบสอนเสร็จเนาะ อยู่ให้ครบเนาะ ถึงไหนละเลยนะ ลักษณะของวงจรเนาะมี RF เป็นตัวต้านทาน ตัวนี้เรียกว่าตัวต้านทาน ป้อนกลับ ส่วนตัว ต้านทาน RI เนี่ยเรียกว่า จะเป็นตัวต้านทาน Input นี่เนาะ ด้วยตัวต้านทานตัวเนี้ยจะต่อ ที่ขาลบ ของ วงจร นะ และ วงจรนี้ Input จะเข้าที่ขา บวก ของ op amp ดังรูปนี้เลยเห็นไหม มี RI RF แล้วก็ V in แค่นี้เองก็เป็นวงจรขยายแบบไม่กลับเฟสละ ในวงจรขยายแบบไม่กลับเฟส สมการ 1 เรามาดู VO VO คือ V out เนาะ จะได้เท่ากับ VI เอามาคูณกับ 1 บวก RF ส่วน RI แบบนี้ ทีนี้จะหา AV อัตราการขยาย ก็จะเป็น V out ส่วน V in ใช่ไหม AV เท่ากับ V out ส่วน V in ก็จะได้อะไร ก็จะเท่ากับ ถ้าเอาสมการด้านบนก็จะเป็นอะไร V in คูณอยู่ใช่ไหม ย้ายกลับมาก็กลายเป็นหาร มันก็จะเหลือแค่ 1 บวก RF ส่วน RI ดังนั้นสมการอัตราขยายก็จะได้เท่ากับ 1 บวก RF ส่วน RI นี่วันนี้สมการมีแค่นี้ แล้วก็ VO ด้านบนเอาไปหาสมการต่างๆได้นะสมการนี้ง่าย ทีนี้ RF จะเท่ากับ เวลาคำนวณหาเนาะ RF ก็จะเท่ากับอะไรเดี๋ยวนะจากสมการนี้เดี๋ยวเขียนง่ายๆก่อน อันนี้กลาย V out ส่วน V in ใช่ไหม เท่ากับ 1 บวก RF ส่วน RI เราจะให้ RF อยู่กับที่ อันแรกเราก็จะย้ายอะไร R จะหา F ใช่ไหมเราก็จะย้าย เดี๋ยวเอาเขียนง่ายๆเลยเดี๋ยวงงอีก V out ส่วน V in เป็น AV ใช่ไหม ก็อัตราขยายใช่ไหม อันนี้ง่ายกว่าก็กลายเป็นอะไร เอา RI ย้ายไป คูณก็กลายเป็นอะไร RI คูณ AV เท่ากับ 1 บวก RF จะหา RF ก็แค่อะไร RI AV ใช่ไหมคูณกัน แล้วก็เอามาลบ1ใช่ไหมเดี๋ยวนะ ต้องเอาคูณกันก่อนใช่ไหมแล้วก็เอามาลบ1นี่ ทีนี้ เวลาจะหาง่าย เอา วงเล็บออกก่อนเดี๋ยวงง จะหาง่ายก็เป็นอะไร เอา เดี๋ยวนะผมย้ายผิดโทษทีโทษทีโทษที เวลาย้ายต้องย้าย ตัวบวกไปก่อนเพราะสมการติดอยู่ใช่ไหม ติดอยู่ทั้งหมด ย้ายตัวบวกไปก่อน เพราะนั้น ติดบวกใช่ไหมแล้วก็เอา AV ลบ1ก่อนก็จะเป็น RF ส่วน RI ทีนี้ AV ลบ1 RF ใช่ไหม จาก RI หารก็เปลี่ยนมาเป็นคูณก็จะได้สมการละ หา RF ได้ละอันนี้คือสมการที่ 2 เพราะฉะนั้น RF ก็จะกลายเป็น AV ลบ1คูณกับ RI อันนี้เราได้ละสมการที่2มาดูสมการต่อไป นะ ถ้าเราจะหา RI บ้างทำยังไง ตั้งเป็น สมการเดิม นะก็เอาอะไร AV เท่ากับ1บวก RF ส่วน RI เนี่ยเหมือนเดิม เอา1บวกย้ายเป็นลบก่อน AV ลบ1เท่ากับ RF ส่วน RI หา RI ใช่ไหม เราก็เอาอะไรเดี๋ยวผมจะย้ายแบบ เป็นง่ายๆก่อนก็เป็น AV ลบ1คูณ RI ใช่ไหมส่วน RF ทีนี้จะหา RI แล้วก็ย้าย AV ลบ1กลับมาจากคูณย้ายเป็นหาร เพราะฉะนั้น RI เท่ากับ RF ส่วน AV ลบ1แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น RI จะได้เท่ากับ RF ส่วน AV ลบ1ทีนี้เราถ้าเราได้เสร็จแล้วเราก็หาเพื่อออกแบบได้ละวงจรนี้ต้องการ RF RI เท่าไหร่ ทีนี้ขั้นตอนในการหา ขั้นตอนในการ ออกแบบแล้วกัน ขั้นตอนในการออกแบบมีดังนี้มีเป็นข้อๆนะจะได้จำง่าย หนึ่ง ต้องทราบ อัตราขยาย วงเล็บ AV สอง กำหนด ความ ต้านทาน RI หรือ RF ก็ได้ อันที่สามก็คำนวณ หาค่า RI หรือ RF จากสมการด้านบนจะสมการ RF RI ก็ได้แล้วแต่เนาะ ก็รัน วงจรนี้มีแค่2มีตัวต้านทาน2ตัวแค่นั้นเอง ทีนี้ตัวอย่าง ตัวอย่าง จง ออกแบบวงจร ขยาย โดยใช้ ออปแอมป์ เมื่อ ป้อน Input 0.5 โวลต์แล้วกัน แล้ว Output จะต้องได้ 11 โวลต์ ทีนี้ อันแรกที่เราต้องหาใช่ไหมเขาบอกว่า ต้องหาอัตราขยายก่อนอัตราขยายคืออะไรเมื่อกี้ อัตราขยายคือ V out ส่วน V in ใช่ไหม VO ส่วน V in เพราะนั้นหาอัตราขยาย 1หาอัตราขยายของวงจร AV ใช่ไหม เท่ากับ V out ส่วน V in V out 11 โวลต์หาร 0.5 ใช่ไหม จะได้เป็นเท่า เดี๋ยวเอาแค่เรียกก่อน แค่ได้เท่าไหร่11 หาร 0.5 ได้เท่ากับ 22 ใช่ไหม ก็เป็น 22 เท่า ขั้นตอนที่ 2 ลบไปก่อน 2 เราจะหาเขาหาอะไรเมื่อกี้ กำหนดค่า RI หรือ RF ทีนี้ผมจะกำหนดค่า RI แล้วกัน เท่ากับ 1K หาง่ายๆ 1 กิโลโอห์ม นะแล้วก็ทำการคำนวณหา RF อันนั้น หา RF RF ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ ดูสมการเรา AV ลบ1คูณ RI ก็ใช้สมการตัวนี้ เขียน 1 2 แล้วกัน เพราะนั้น RF เท่ากับ1 AV ลบ1คูณ RI อันนี้คือ RF AV เท่ากับ22ลบ1คูณกับ RI คือ 1 กิโลโอห์ม ข้างในก็จะเหลือ 21 คูณ 1 กิโลโอห์ม นี่เห็นนะ ก็จะได้เป็น21คูณ1กิโลโอห์ม RF ก็จะเท่ากับ 21K ใช่ไหม ใช่ไหม 21K 21K โอห์ม อย่างนี้ตอบได้เลย อ่ะ ทีนี้จะลองคำนวณย้อนกลับเนาะ ตรวจ แล้วก็เราได้แล้วใช่ไหม อันนี้กำหนดใช่ไหม นี่ข้อ 2 อันนี้ข้อ 3 คำนวณหา RF ตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบเราต้องหา RI ใช่ไหม RI จะได้เท่าไหร่ ก็เอา RF ส่วนใช่ไหม RF ส่วน AV ลบ 1 ก็ได้ครับ 21 กิโล ส่วน 22 ใช่ไหม ลบ 1 อันนี้ก็จะได้ 21 กิโลโอห์ม 21 กิโลโอห์ม ส่วน 21 ตัดตัดก็จะเหลือ 1 ใช่ไหม ก็กลายเป็น 1K RI ถูกแล้วนะ อันที่ 2 หาอะไร เพื่อความอันที่ 2 อันนี้หา RI ใช่ไหม หา AV AV ได้กับ 1 ลบ RF ส่วน RI 1 ลบเท่ากับ RF ก็คือ 1 อะไรนะ 1 ลบเนาะ สมการ 1 บวก โทษที 1 บวก จำผิด 1 บวก RF ส่วน RI อันนี้ก็ได้ 21 กิโลโอห์ม ส่วน 1 กิโลโอห์ม ตัดตัดใช่ไหม ก็เหลือ 21 บวก 1 ก็กลายเป็น 22 เท่า แล้วคำตอบนี้ถูกต้องละ เพราะนั้นคำตอบสมการที่ได้ วงจรที่ได้ก็ได้อย่างนี้ ก็กลายเป็น อันนี้เป็น V in อันนี้ก็จะได้
อาจารย์ครับ ธนพันธ์มาแล้วครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงสอนอยู่ RI ใช่ไหม RI เป็น 1 กิโลโอห์ม ตรงนี้ก็จะได้ RF เป็น 21 กิโลโอห์ม V out ตรงนี้ อัตราขยายเท่ากับ 22 เท่า อันนี้คือสมการ วันนี้อันนี้คือเรื่องเนาะ สมการของวงจรขยายแบบไม่กลับเฟสวันนี้ ทั้งหมดเลยเห็นไหม ทวนนิดหน่อยแป๊บเดียวเนาะ หนึ่ง วงจรนี้ไม่ วงจรขยายแบบไม่กลับเฟส จะมี R สองตัว input เข้าที่ขาบวก RI ต่อลงกราวด์เข้าขาลบ แล้วก็ RF ต่อขาลบเข้าที่ V out ด้วยสมการที่เราจะใช้นะ V out เท่ากับ V in คูณ 1 บวก RF ส่วน RI อัตราขยายคือ 1 บวก RF ส่วน RI RF หาได้จากอัตราขยายลบ1คูณ RI ส่วน RI หาได้จาก RF ส่วนอัตราขยายลบ1ทีนี้ขั้นตอนในการออกแบบวงจรมีแค่ 3 ตัวนะ1หาอัตราขยายให้ได้ก่อน 2กำหนดค่า RI หรือ RF แล้วก็ 3 จะคำนวณค่า RI หรือ RF ก็ได้ ตัวอย่าง เขาบอกว่าตัวอย่างตอนนี้ Input คือ 0.5 โวลต์ Output ได้ 11 โวลต์ จะต้องหา RF แล้วก็ RI เขาบอกว่าอะไรจงออกแบบใช่ไหมวิธีทำเนาะอัตราขยายนะ AV เท่ากับ V out ส่วน V in ก็จะได้ 11 ส่วน 0.5 ก็ได้ 22 เท่า วงจรนี้มีอัตราขยาย 22 เท่าข้อที่ 2กำหนดหาค่า RI ผมกำหนดที่ 1 กิโลโอห์มเนาะเราต้องหา RF เพราะนั้นข้อที่ 3 RF ก็เท่ากับ AV ลบ1คูณ RI คำนวณมาได้ 21K เห็นไหมทีนี้เราต้องตรวจคำตอบเนาะ RI ต้องได้ 1K เพราะนั้นสมการ RI ก็คือ RF ส่วน AV ลบ1คำตอบที่ได้ได้ 1K พอดี แล้วก็สุดท้ายหาอัตราขยายได้ 22 เท่าจริงหรือเปล่า ก็หาอัตราขยายกัน1บวก RF ส่วน RI คำนวณก็ได้ 22 เท่าพอดี ดังนั้นวงจรนี้จึงเป็นวงจรขยายแบบไม่กลับเฟสนะ มีตัวต้านทาน 2 ตัว RI เท่ากับ 1K RF เท่ากับ 21K โอห์มอัตราขยายจะได้ 22 เท่าสำหรับวันนี้มีแค่นี้อ้าวใครมีคำถามไหมมีไหมอันนี้วงจรขยายแบบไม่กลับเฟส
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะเดี๋ยวเช็คชื่อคนที่สายนะ สุวิทรไม่มาเนาะปฏิพัฒน์เดี๋ยวเปลี่ยนจอก่อน